สวัสดีครับ นัดกับนิวเกษตรบ้านสวนวันนี้นะครับ ได้กลับมาใส่ปุ๋ยอีกรอบหนึ่งในรอบ เกือบหนึ่งเดือนครับผม ใส่ปุ๋ยให้มะม่วงกับฝรั่งและกล้วยครับ ก็จะมีมะพร้าวปะปลายครับ ตอนนี้มะม่วงเบาเริ่ม แก่แล้วครับ บางต้นก็มี หลานมีคนเก็บไปกินหมดแล้ว ที่เห็นติดลูกอยู่นี่ก็เป็นน้ำดอกไม้สีทองครับ ที่ห่อไว้ น้ำดอกไม้สีทอง ดูดิลูกสวยไหม ก็ไม่ได้ว่าจะเอาลูกนะครับมันติดเท่าไหร่ก็แค่นั้นเพราะว่ายังไม่ ได้ว่าจะเอาลูกเขาเต็มที่ โอ้สวยครับดูลูกสวยครับ ย้อนแสงครับที่จริงมันสีเหลืองนะครับไม่ใช่สีเขียว ลูกสวย เดี๋ยวห่อไปคืนแป๊บนึง ครับ ก็หลายลูกครับต้นนี้ได้หลายลูก เกือบสิบลูกครับ ฝั่งนั้นก็เป็นมะพร้าวแล้งหน่อยครับ มะม่วงเบาก็ยังมีเป็นบางต้นนะครับ ครับต้นนี้ยังเหลือเยอะอยู่ ม่วงเบา ลูกกำลังพอดีกินนะครับ ส่วนนั้นจะเป็นฝรั่ง ฝรั่งที่ปลูกล็อตแรกครับ สามสิบกว่าต้นยาวยาวไปถึงฝั่งนู้นครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูมะม่วงฝั่งนี้ก่อนแป๊บนึง นี่ก็น้อยหนา เพิ่งใส่ปุ๋ยครับ ครับถังปุ๋ยยังอยู่อยู่เลย อันนี้ก็ มี หลุดร่วงลงไปแล้วก็มี ครับ เดี๋ยวดูน้อยหนากันครับ นี่ครับน้อยหนา ติดลูกแล้วนะครับ ครับน้อยหนาฝ้ายเขียวเกษตรสองครับต้นนี้ได้กี่ลูก นี่ครับอีกสองลูกด้านบนนี้ ฝ้ายเขียวเกษตรสองครับ นี่อีกลูกหนึ่งครับ ก็พอได้กินครับครับลูกหนึ่งด้านล่าง ฝ้ายเขียวเกษตรสอง ครับ น้อยหน่าก็ติดติดทุกต้นครับปีนี้ อันนี้เป็นน้ำดอกไม้สีม่วงครับ เห็นคน มีส่วนว่าหักไปแล้วสองลูกอุ้ย กำลังสวย ครับแต่สียังไม่ได้ออกมาก น้ำดอกไม้สีม่วง นี่อีกลูกหนึ่งครับต้นนี้มีสองลูก จริงมีสี่ลูกครับกิ่งหักไป สองลูกเห็นพ่อตาก็กิ่งหักไปสองลูกนี่ครับ สีเขา กำลังจะออกสีม่วงแล้วครับ นี่มีสองลูก ต้นอื่นก็กำลังนี่ครับ กำลังแทงช่อออกดอกอีกรอบหนึ่ง ครับผม ครับดอกเต็มเลย นี่ก็ฝ้ายเขียวเกษตรสองครับ ปลูกแซมมะม่วงครับฝ้ายเขียวเกษตรสอง นี่ครับน้ำดอกไม้ น้ำดอกไม้ครับ ต้องหาอะไรมาค้ำนั่น กองที่ดินนะครับต้น อันนี้กำลังแตกช่อออกครับนี่กำลังจะแตกดอกออกมาอีกแล้ว ครับ ลงดินเลย นี่ก็อีกต้นหนึ่งครับน้ำดอกไม้ ตอนนี้มีสองลูก ครับ ลูกสวยครับ นี่น้ำดอกไม้ นี่เป็นโซนฝรั่งที่ปลูกพร้อมกับสวนแรกๆครับ จะครบสองปีสงกรานต์นี้ครับฝรั่งนี้ ลูกได้กินเยอะมาก เฉพาะแป้นสีทองนะครับจะครบสองปีแต่พวก หงเป่าสือหงจ้นสือนี่จะครบหนึ่งปีครับ หงเป่าสือ ดกอยู่นะครับ ดูกิ่งนี้ครับ กิ่งนี้ ได้หลายลูกเลยครับ นี่ครับ นี่ก็ห่อไว้แล้วโอ้อันนี้ลูกโตแล้ว อันนี้ แตงโมหรือชีกัวปาล่านะครับ อันนี้ไม่ได้กะว่าจะห่อไว้ขายครับอันนี้ห่อให้เด็กห่อไว้กิน แต่ก็ยังมีช่อดอกออกอีกเต็มเลยครับ นี่ครับช่อดอก ไม่ได้ค่อยบำรุงเท่าไหร่ ดูไก่เขี่ยซะแปนเลย ถอนหญ้าหน่อย ไก่เยอะครับ เอาสักโอ้โห โคนนี่เกลี้ยงริมเลย จะพาดูฝรั่งด่างครับ ดกมาก โอ้ย นี่เจ้ากี่ร้อยลูกครับต้นนี้ด่างนะครับ นี่ครับ ดูลูกออกซ้อนกันเลย อันนี้ก็อีกไซส์หนึ่งครับนี่ครับ นี่อีกไซส์หนึ่งอันนี้เท่าหัวโป้งมือแล้วครับนี่จะได้ห่อแล้ว นี่ครับผม ดกมาก กิ่งนี้น่าจะ เกือบสามสิบสี่สิบลูกได้ นี่ครับดู ดกมากครับ นี่ครับกิ่งนี้ ดกมาก โอ้จะได้ห่อหลายลูกอยู่แล้วครับ นี่ครับมีลูกมีลูกโตแล้วเนี่ยเนี่ยครับ ลูกโตสองลูกแอบเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้มาห่อนี่ดู กิ่งที่ติดดินครับ เกือบเป็นร้อยลูกครับ โอ้ แต่ก็ยังไม่เด็ดออกครับจะเอาไว้ดูว่าเขาจะรับลูกได้เยอะขนาดไหน นี่ครับต้นที่สองต้นนี้ก็ดกเหมือนกันครับ อันนี้ด่างยันลูกเลยครับ ด่างยันลูกเลยต้นนี้ นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวว่าไม่ใช่ด่างแท้ ด่างยันลูกเลยครับต้นนี้ ตรงฝรั่งนี่เราก็จะมีปลูกพวกพืชสวนครัวครับมีพริก นะครับพริก พริกเต็มเลย เราจะมี พริกอะไรนะลูกใหญ่ๆครับหยวกครับนะ ต้นเล็กๆมีลูกแล้วครับ ลูกใหญ่กว่าหัวแม่มือผมอีก ครับ พริกพริกเยอะครับแม่คนปลูกไว้ ดูต้นนี้ครับโห ดกมากต้นนี้ โห เยอะมากเลยครับ อ้าว ร่วงแล้วครับลูกหนึ่ง ดูต้นนี้ครับ ต้นนี้ก็ดกมากเลยครับเต็มเลย พริก ฝั่งนู้นก็จะเป็นมะเขือกับฝรั่งแล้วก็ละมุดครับ มะเขือ ผักสวนครัวแล้วก็มีถั่วฝักยาว นี่ครับมีฟักและ ปลูกใส่ดินเลยครับ เครือก็เลื้อยอยู่เนี่ยครับกับพวกต้นฝรั่งกับพวกพริกนะครับ โอ้พริกเยอะมากเลย โอ้มีแตงด้วยแตงไทยด้วย นี่ครับแตงไทยหลายลูกเลย นะครับโอ้หลายลูกเลยเนี่ย โอ้ แตงไทยหลายลูกเลยนี่ครับ ที่ถุงรองไว้ ข้างในไปไปดูตรงนู้นนี่ก็ลูกใหญ่ โอ้นี่สุกแล้ว นะครับนี่สุกแล้ว นี่ลูกใหญ่ได้กินแล้วนี่ โอ้ ว้าว โอ้ลูกใหญ่แล้ว นี่สุกแล้วนะครับ ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวมาเก็บ เย็นมาเก็บ นี่ลูกหนึ่ง ถุงรองดิน เดี๋ยวเส้นดินเจาะโอ้ โอ้นี่ เต็มเลยครับ ก็จะมี ปะปลายไปนี่ก็เป็นแป้นสีทอง ดกเหมือนกันนะครับ เป็นยวงเลย ใส่ปุ๋ยไปสองรอบนี้โห ดกมากโอ้โหเขาห่อกันยังไงเนี่ย ครับ ลูก ลูกก็พอได้กินครับแป้นสีทอง พอเด็กได้กิน ครับ ใส่ปุ๋ยต้น ขนุนหน่อย ขนุนขนุนขนุนสี่เดือนครับตอนนี้ขนุนสี่เดือน นี่ครับ กล้วย เจ้าเตี้ยขนาดไหนครับพี่น้อง เตี้ยมาก เครือจะติดดินแล้ว ก็จะประมาณนี้ครับสวน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปถ่ายโซนสวน ฝรั่ง กิมจูให้ดูครับฝั่งนู้น มาเจอมะขามเปรี้ยวยักษ์ สองปีสงกรานต์นี่ครับ เฉลี่ยใส่สงกรานต์หมดเลย อันนี้ก็จะเป็น ส้มนอกครับผมนะชื่ออะไรนะ มิเทรา เมดิเทล่านะครับ ติดลูกแล้วนะครับ ส้มนอกนะครับ ติดลูกแล้ว อันนี้ก็เป็น เขาเรียกอะไรอะ อันนี้เป็นลิสาเลมอนลิสานะครับ ลิสาติดลูกแล้วห้าลูกลิสา อันโน้นต้นนู้นก็ลิสาครับต้นลิสาติดดอกอีกแล้ว แล้วอันนี้ติดเยอะเลย นี่ครับนี่ติดเยอะเลย อันนี้พันธุ์อะไรเอ่ย มีแท็กครับ นี่ครับ ใครเคยได้ยินบ้างครับส้มมิเตอร์เรเนียน มิเตอร์เรเนียนครับส้มมิเตอร์เรเนียน ครับผมติดหลายลูกเลย อันนี้ก็เป็นมะนาว สลีนนท์ อันนี้เป็นอะไรนี่ อันนี้เป็นมะนาวฮิวมัส ครับมะนาวฮิวมัส อันนี้เพิ่งเอามา เมื่อวานครับยังอยู่ใน ตะกร้าอยู่นี่ก็เหมือนกันครับ เพิ่งเอามาเมื่อวาน ก็สวนก็จะประมาณนี้ครับผม นั่นก็จะเป็นมอน เบอรี่ มะเขือ โอ้มีหลายอย่างครับ ส่วนนี้ก็เป็น พวกเป็ดพวกไก่นะครับ เลี้ยง มีพวกสัตว์เลี้ยงนะครับ ยังไงก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ณัฐกะนิวเกษตรบ้านสวนนะครับ ติดตามคลิปหน้าเดี๋ยวจะถ่ายลงให้ดูเรื่อยๆนะครับผม คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ